สวัสดีจ้า กลับมาพบกับโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ เรามาต่อกันเลยนะจ๊ะ ไม่รอช้านะจ๊ะ มีวิดีโอตัวชัดๆ เอช ดี เนี่ยมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดซูเปอร์ฮีโร่หญิงคนใหม่ของ MARVEL กันด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เพราะต้องบอกเลยว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยเอาใจทุกจักรวาลฮีโร่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเอาใจทางฝั่ง MARVEL เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนนะจ๊ะ ขอให้ไปดูวิดีโอเพิ่มเติมกันสักเล็กๆน้อยๆถึงความเป็น professional inner อินใจทุกวินาทีไม่ว่าจะมุมกล้องไหนๆหุ่นน้องก็เสียก้นน้องก็ฟาดหน้าแอดไปหลายกลุ่มนั่นเองจ้าเอาไปดูกันนิดนึงเนาะ สูดปากรอมาก โอ้ my gosh คนที่อยู่หน้าเวทีเนี่ยยังหายใจได้อยู่ไหมจ้า คือบอกแซ่บขนาดนี้ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องฮีโร่ตัวล่าสุดกันหน่อยที่มีคนหลายๆคนละกัน เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฮีโร่จากฝั่ง MARVEL ที่ชื่อว่า Colleen Wing นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง Colleen Wing เนี่ยจะเป็นชุดสีส้มอยู่ชุดหนึ่งด้วย แต่จริงๆแล้วแอดไปดูใน Google นะจ๊ะ ก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาอยู่หลากหลายรูปแบบมีทั้งการเป็นฝั่ง part คนดำด้วย เป็นฝั่ง part คนขาว ผมสีแดงยาวสว่างไสวอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ดูเหมือนตัวละครอาจจะเป็นแบบตระกูลเป็นพี่น้องอะไรเป็นกันด้วย แล้วก็จะมีชุดสีส้มด้วยนั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะ จะเรียกว่า World Tour รอบนี้น้องลิซ่าของเราอะเป็นฮีโร่ไปแล้วนะจ๊ะสี่คนจะไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนที่อยู่ในใจของน้องอีกไหม อยากจะรู้ว่ามี Spider Girl ไหมมี something อย่างอื่นอีกไหม แล้วมีตัวไหนที่เพื่อนๆคิดว่าน้องลิซ่าของเราจะแต่งอีก มี Scarlet Witch มี Jean Grey มีนู่นนี่นั่น คือ Supergirl อีกหลายอย่าง ที่ส่วนตัวนั้นแอดอยากให้น้องแต่งนั่นเองนะจ๊ะ เอออาจจะมีผ้าคลุมก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ทีนี้เวลาเต้นเนี่ยถ้ามีผ้าคลุมเดี๋ยวมันก็จะแบบคลุมนงคลุมหน้าเพราะมีจังหวะแบบก้มๆเงยๆหลายจังหวะมากๆนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะยังไม่หมดอยู่เท่านั้นจ้าเปลี่ยนชุดมาเป็นที่ชุดต่อมานะจ๊ะชุดที่เราก็คุ้นเคยกันดีแต่ยังคงความวิวหัวใจเช่นเดิมนะจ๊ะอ่ะไปแวะชมกันนิดนึงจ้า อืม คนจะเซ็กซี่ใส่ชุดไหนก็เซ็กซี่นะตอนนี้ ขึ้นเวทีนี่จัดหนักจัดเต็ม แต่พอใช้ชีวิตปกติทั่วไปน้องลิซ่าก็แต่งแนว boy ๆ cool ๆเนาะอ่ะมาดูอีกจังหวะหนึ่งกันดีกว่านะจ๊ะ จังหวะนี้ก็สำคัญไม่น้อย เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าแล้วก็น้องโรเซ่เนี่ยจับมือกันนัดแนะอะไรบางอย่าง ซึ่งแอดก็ไปแปลใจความได้จากชาวเน็ตใน Twitter ซึ่งต้องขอบคุณเขาจริงๆนะจ๊ะ เขาก็บอกว่าน้องลิซ่าของเราอยากจะไปร่วมเซอร์ไพรส์โรซี่กับเจนนี่แล้วก็จีซูก่อนการแสดงเดี่ยวของน้องมากๆ แต่ว่าน้องเนี่ยก็ยุ่งอยู่กับการทำผมแล้วก็แต่งหน้า แต่สัญญาว่าจะไปร่วมงานด้วยพรุ่งนี้อย่างแน่นอน ซึ่งหมายความว่าพรุ่งนี้เนี่ย น้องลิซ่าของเราจะไปร่วมแจมกับ Solo Stage ของสาวๆ หรือพี่ๆ คนอื่นๆ ใช่หรือเปล่า Oh my gosh
I really wanted to go, but I was like, you know,
Of course.
fixing my hair and makeup. I was like, no.
It was not planned.
So tomorrow.
Tomorrow you can do it?
Tomorrow, I'll
Really?
Yes.
Aww, you guys are That's so sweet. I was so shocked. But what a pleasant surprise.
เฮ้ย ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่จะเป็นยังไงเนี่ย ต้องแต่งตัวยังไง ต้องเปลี่ยนชุดบ่อยไหม แต่เรื่องเปลี่ยนชุดเนี่ยแอดไม่ค่อยห่วงนะ เพราะตอน Alter Ego ที่โคเชล่าน้องก็เปลี่ยนคนเดียว สี่ ห้า หก ชุดนะจ๊ะ แต่ก็แอบจะห่วงๆน้องนิดนึงว่า เอ๊ะ จะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูนั้นคอนต่างๆที่ผ่านมาหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเนาะอาจจะพูดกันว่าน้องลิซ่าก็เหลือพลังงาน energy ในการเต้นต่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คงจะอยากใช้ energy ให้เต็มที่ เลยไปแจมกับพวกพี่ๆกันเลยดีกว่าไหมจ๊ะ และถ้าเกิดได้ไปแจมเนี่ยก็คงจะได้เต้นท่านั้นๆด้วยหรือเปล่าทุกคนอ้ายตายแล้ว แค่นี้ก็คือตื่นเต้นไม่ไหวแล้วแกอยากเห็นพรุ่งนี้แล้วว่าจะเป็นยังไงนะแหมมาพูดอย่างนี้เนี่ยประเทศอื่นเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมประเทศก่อนหน้านี้ทำไมไม่ได้แจมนะอะไรประมาณนี้อาจจะเกิดอาการแบบว่าอิจฉาริษยาตาร้อนกันได้นั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ขำๆกันไปนะทุกคนนะอ่ะโมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่าแล้วก็น้องโรเซ่อย่างเช่นเคยนะจ๊ะสองคนนี้นี่ก็เวลาขึ้นคอนเสิร์ตอะเนาะก็ด้วยความที่อายุเท่ากันก็จะสร้างโมเมนต์กันบ่อยมากมีคนเขาเชียร์ว่าคลิปนี้เนี่ยจูบกันไปจะรออะไรนะจ๊ะ ship มโนนะจ๊ะของเรา <laughs> อ่ะไปดูกันนิดนึงนะตรงนี้นะ
오늘 가도 후회 없게 시간이 우리 둘일 때 어쩔 수 없게 시간이 영원할 수 있게.
อืม ก็ไม่ลืม service แฟนอะเนาะอาจจะมีแฟนเรือตรงสองคนนี้นะจ๊ะแชงลิซ่าที่ก็ยังคงมีอยู่นะถึงปัจจุบันนะทุกคนนะก็อ่ะทำให้ชุ่มปอดกันไปบ้างถึงเอ่อเรือจริงๆนั้นจะอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ตาม <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะจ๊ะเรามาปิดท้ายด้วยคลิปนี้กันนิดนึงเพราะว่าสองคนนี้ก็ยังคงเป็นเด็กแฝดที่อยู่ด้วยกันเสมอจริงๆทุกคนแล้วก็อ่ะน้องโรเซ่ก็ขอร้อง part น้องลิซ่ากันบ้างมีการเปลี่ยนเนื้อร้องนิดนึงนะจ๊ะไปดูความน่ารักนี้กันหน่อยนั่นเองนะจ๊ะ
You ain't gotta explain it. Ride with all of my Lisas, I'm going insane. You know we on a mission.
อ่ะก็น่าเอ็นดูกันไปนะจ๊ะสองคนนี้คือน้องโรเซ่ก็พยายามจะร้องแรปให้ได้นะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็สนับสนุนเพื่อนไปสิจ๊ะเออโทรอนโตในวันนี้นะจ๊ะก็ถือว่าน่าจะเต็มอิ่มกันไปสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยแล้วก็แอดด้วยนะจ๊ะมารอดูพรุ่งนี้ดีกว่าว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยจะเซอร์ไพรส์อะไรนะจ๊ะในการไปแจมโซโล่เดี่ยวหรือเปล่าหรือจะไปแจมงานอะไรเนี่ยก็แหกขี้ตาตื่นมาพรุ่งนี้พร้อมกันราวๆเจ็ดโมงกว่าๆก็น่าจะเป็นสองทุ่มของโทรอนโตนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอตัว say bye ไปก่อนนะวิดีโอค่อนข้างจะปล่อยมาน้อยแต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างน่าจะจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนั่นเองนะจ๊ะแต่ยังไงถ้าเกิดมีวิดีโอไหนแซ่บๆเพิ่มเติมเยอะๆบดๆแล้วก็จะเอามาฝากกันอีกอย่างแน่นอนเลยนั่นเองจ้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย